วันนี้เรามาเล่นตัวละครที่มีชื่อว่าซุปเปอร์ มึงจะไปไหนอ่ะ มึงจะไปไหน สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับ Bacon Remix Channel นะครับ วันนี้เรามาเล่นตัวละครที่มีชื่อว่าซูเปอร์แมนนะครับ ตอนนี้ซูเปอร์แมนก็เป็นตัวที่อยู่ meta นะครับของ rank ตอนนี้นะครับ แล้วก็ยิ่งเป็น meta carry ตอนนี้ด้วยซูเปอร์แมนเขาเนี่ยก็จะมีบทบาทพอสมควรนะครับ เดี๋ยวเรามาดู item กันก่อนเลยนะครับ item นะครับผมใช้เป็นเซตนี้เลยนะครับ Broken Spear ก็ชิ้นนี้นะครับจะทำให้ damage ซูเปอร์แมนเนี่ยเวอร์วังอลังการมากต้นเกมนะครับ กระโดดเป่ากระโดดเป่าก็จะตายแล้วนะครับ ชิ้นต่อไปนะครับ Odin Will ก็จะเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ให้กับซูเปอร์แมนนะครับ เมื่อโดน skill หรือโดนโจมตีนะครับ แล้วก็ไกอาไกอาเนี่ยก็จะทำให้ซูเปอร์แมนเนี่ยวิ่งเร็วมาก 3 ชิ้นนี้เนี่ยซูเปอร์แมนวิ่งทำให้ซูเปอร์แมนวิ่งเร็วมากเลยนะครับ แล้วก็ทำให้ซูเปอร์แมนเนี่ยไม่ตกเครื่องด้วยนะครับ ถ้าออกไกอากับ Odin Will แล้วนะครับ ไอ้สอง item ชิ้นหลังคุณอยากออกอะไรก็ออกนะครับ ต่อไปเรามาดูพลังแฝงกัน rune เป็นGolden Body Assassinate Dragon นะครับ อ่ะ พลังแฝงเนี่ยผมแนะนำให้เป็นตัวนี้นะครับ เมื่อได้รับความเสียหายเขาจะได้รับโบนัสเกราะแล้วก็ความเร็วเคลื่อนที่ อันนี้ผมไม่รู้ว่ามันเคลื่อนที่เร็วหรือเปล่านะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ผมใช้แล้วมันรู้สึกว่าเอาไว้กันต้นเกมได้ดีมากนะครับ พลังแฝงรองนะครับ ก็ใช้ตามนี้เลยนะครับ ก็จะใช้เป็นผมใช้ Flicker นะครับ เราก็จะได้ใช้ Flicker ได้บ่อยขึ้นนะครับ แล้วก็เมื่อเราเข้าป้อมเนี่ยเราจะอึดขึ้นนิด 15 เปอร์ใช้ของตัวนี้นะครับ กด Subscribe ผมหน่อยนะ ใครที่ยังไม่ได้กดนะ แวะไปกดให้ผมสักนิดหนึ่งนะครับ ตามไปชมคลิปกัน ไปครับน้องๆ โอ้ยไม่ได้ละ ไม่เข้า เรียบร้อย ไปไหนอะมึงจะไปไหน ไม่เอาไม่เอานะ <laughs> อยู่ต่อหน้าซุปนะครับห้ามนะ
เฮ้ยดูเมียเนี่ย
เอาดิเอาดิเอาดิ โอ้กระโดดเป็นลิงเลยหลังไออีหน้าต้นไม้เข้าไอ้บัส โอ้กูตายด้วย
ปัง ไป
โดดเป็นกบเลย กูไม่สี ยีหน้าหายยีหน้าหาย หายไปไหนวะ กูอยากไปทรมานเลนไอเอลสูแล้ววะ เดี๋ยวกูเคลียร์ไปเมตรกูไปหาละ มากูมาละ เฮ้ยมึงรีบจังอะ โอ้โหผมมาไม่ทันน่ะไม่ทันโต๊ะจีนเลยดิ อีลูเมีย ว้า
เฮ้ยนี่ผายแล้วอันเนี้ย
เอาดิเอาดิเอาดิใครอยากสู้เอาเลยเอาเลยใครอยากสู้เอาเลย เรียบร้อยรีเลือดกัน เงินนำนะครับ บับ อ่ะผมจะแย่ง บับเฮ้ย คำนวณผิดพลาด
มีแล้ว ติดป้อมไปแค่กี่วิเอง
ไอ้โดนอะไรอ่ะโอ้โหอิลูเมีย
กูกำลังขึ้นไปบน วีน่าจะต้องดักกูอย่างแน่นอน ดูเดี๋ยวมันเป็นอะไรก็ไม่รู้ เหมือนเก่ง
ขออิลูเมียคนเดียวนะเกมเนี้ยกูไม่เอาใครแล้ว
<laughs> เอ้ยด้านล่างจะตายแล้ว ไอ้ยีน่าจะตายแล้วฟิน
เออหนึ่ง วิ
แต่กูรอ
วิ7 วิ มีบินแล้ว
ไปมันหายไปวะ
ไปแล้วปะ
บนสี่บนสี่
เอาป้อมล่างปะล่ะ
ได้นะ5 ทีอะ
เบนหมดต้องตัดเบนป่ะ
ถอยมาเลยฟินถอยมาเลยฟินมันได้ออฟแล้ว จอนมีปิดป้อมมาจอน
มี
เดี๋ยวดูครับทุกคนเอาภาษาแครี่
โอ้ยเฮียไม่ได้ว่ะ ต้องตายบัตรแบดเลยเฮีย
นี่อะไร อะไรที่ไปไหนฮะ ที่ไปไหน
ฟังบัตเตอร์ไฟบัตเตอร์ไฟมาบัตเตอร์ไฟมา
อ่าฮะอ่าฮะ
โหดัก เมดว่ะ เออ
<laughs> ไม่เอาไม่เอากลับไปกลับไปโอ้ยที่มึงไปสองพุ่มอ่ะ
บัตเตอร์ไฟบัตเตอร์ไฟบัตเตอร์ไฟนี้บัตเตอร์ไฟนี้
รถไฟจะตายปะจะตายปะโอ้ไม่ตาย
หลอดหลอด แรงว่ะเฮียแรงมากเลยอ่ะ
เอ้า
ด้านล่าง
กูแม่งชนเอ้ยตอนคนขึ้นมาแล้ว
กำลังกูไปแล้ว
อืม
กลาง
เล่นคู่ตรงกลางอ่ะ
กันได้เคเดี๋ยวด้านล่างต่อเลสมีเลส
ฟิกแล้วนะอิลูเมีย
เอ้ยยีน่าหายระวังเลส
อืม หมด
ไอ้
กูอ้อมให้
ไม่มีฟิกนะอิลูเมียมันมีฟิกนะ
เอาดิ เปิดเย็บมันนะ
ละ
ป่ะ กระโดดชอบ
แต่ไม่รอด
อย่า โอ้โหแม่งเอ้ยตัดคอกู ค่อยๆไปกลางกูดันบน
เล่นกากหรือว่าอะไรวะเนี่ยทำไมเกมแม่งเสียเปรียบทุกเกมเลยวะ
โอ้ยพ่อมา
เติมเกมไม่ดีเหรอวะ
เกมนี้เราน่าจะได้เปรียบนะไอจอน04ว่ะ
ปะ
ถอยก่อนผมไม่ไหว ด้านบน เงิน
กูโดดไม่ตายด้วยเพราะอะไรวะอาโกนี่เหรอวะ
โหเงินตาม กูมีฟิกแล้วรอบนี้ โห ไม่ต้องซ่ามาก ยีน่าจะโชว์เลยว่ะโชว์จะจัดเลยว่ะ4 คิว กลายเป็นผมไม่ได้ชนะเลน
สู้อยู่
อุ้ยพ่อมา
สู้อยู่นะ
เห็นแล้ว
ไอ้พุ่มอ่ะ
ปลาก็ได้พี่ลอง
โดนกูเฉยเลยงงว่ะหวานก็ไม่มี
กลาง
ค่อยๆค่อยๆ
อืม
เงิน 6,000 สวยสวยมีบัตนะถอยเลยถอยเลย
เชียบลอส อัดแม่งโดนแรง
โอ้
เฮ้ยสู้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 หน่อยถมมาเลย ถมมาเลยได้เวลาฮีโร่ทุกคน
เกียโดนนะ
บัตโดดบัตตรงกูด้วยโอ้โหไม่ได้คือไม่รู้จะทำยังไงแล้ว เออนั่นแหละ
ไม่ถึง
มึง
ไม่เป็นไรกูหันเก็บได้ โอ้เชียกลาง ได้เวลาฮีโร่ฝั่งนู้นแล้วไอ้สัตว์ แย่ละแย่ละ
โอ้ยเฮียเล็ก
โอ้โหเอสูฟิก
เราทำอะไรไม่เคยคุ้มเลยว่ะ
ผมเนี่ยมึงดูช็อตนี้ดิ เนี่ย บ้าคิวจนบ้านแตก
พี่ระวังโดนบัส
กี้ไม่ได้ไม่คุ้มนะเฉยๆว่า เงิน เฮ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้โห กูก็อยากจะรู้นะวิ่งไปโดนเอลซู
เงินเรากลับมานำแล้วนะ
ใช่
ไม่มีใครเดินโซนคลองเลยใช่ไหม
มาดิพี่อยู่นู้นนะผมจะเข้าไปไงอะ บัส เอาว่าผมเปิดตีเข้า
เอาดิเอาดิ ค่อยๆค่อยๆ
ไปแล้วไปหลังหมดเลย
มีเคี้ยวมีเคี้ยวยืนได้ มีปลดป้อมด้วยนะ
อย่าปิดนะอย่าปิดนะ
ไม่ปิดไม่ปิดไม่ปิดผมรู้
ใช่ไหมจะจบบ้าน
ลาลาลาเขาจะกลับบ้านกูไม่ให้กลับไป โอ้ ความ
มามาพี่มา
ฮะอะไรนะฮะฮะบ้าคิวจนบ้านแตกไอ้ ก็งงไงอ้าวทำไมแพ้กูก็งงกูสาพิมพ์เนาะ พลาดนิดพลาดหน่อยพิมพ์เก่งไอ้พวกนี้เนี่ย ไปกันได้ดีกว่า นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่ารีบพิมพ์ เข้าใจอย่ารีบพิมพ์ ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมเจอคลิปหน้าครับไปแล้วทุกคนบ๊ายบายสวัสดีครับ